เอาพี่น้องเอ้ยพบกับครอบครัวของพวกเฮาคือเก่าเนาะมาปีนี้ต่างปีกายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาเห็นแต่ตู้แม่เพิ่นปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ่าแล้วก็เป็นคำถามหลายคู่หลายคนเนาะถามเข้ามาหลายหลายพี่น้องเอ้ยทางอ่าช่องของแม่น้องนิวเนาะทางทางช่องของอาอินเพิ่น
โดย
แล้วก็ทางช่องของแม่น้องเซอร์
โดย
มาเยี่ยมมายามให้หน้ากะเสียงเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ยแต่ละคู่แต่ละคนเนาะถามหาแต่พ่อแขกพ่อแขกหายไปไสว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพ่อแขกไปไสเด้คือบ่เห็นเข้ากล้องนำจักเทื่อเนาะก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เข้ากล้องนำ
เอ้ยดื่ม
อ่าพวกเฮา เนาะ
นั่งเลย
ทางบ่าวจันก็บ่ได้ว่าสิปิดสิบังพี่น้องเอ้ย เนาะก็ยังรอขั้นตอนทางกฎหมายเพิ่นอยู่อ่าย้านเสียรูปคดีเพิ่นนะมาฮอดมื้อนี้เพิ่นก็ได้สรุปอ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันก็
บ่ได้ลง ลงบ่ได้
สามารถเว้าได้แล้วบัดที่นี้เนาะเพียงเนาะอ่าก็คือปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้ฮดแต่ตู้แม่เพิ่นเพราะว่าตู้พ่อเพิ่นนั่นได้ถูกทางอ่าเจ้าหน้าที่เนาะทางกฎระเบียบกฎหมายเพิ่นได้มาเอาไปอยู่นำแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรื่องหยังว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเรื่องนี้แหละพี่น้องทางตู้พ่อเพิ่นก็ได้ดิ้นได้เสพของมึนเมาเนาะ
นั่งกินนะ นั่งกินนะดีเนาะ
พาหมู่พาพวกเพิ่น อ่าบ่แม่นว่าเพิ่นก็ค้าขายดอกพี่น้องพาพาอ่าเอามาเสพพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพบมาพ้อทางเจ้าตำรวจเพิ่นมาพบพ้อของกลาง
โดย
ในตนในตัวของเราเนาะเพิ่นก็ได้จำเป็นต้องได้อ่าคุมขังแล้วก็ทำการบำบัด
แม่น
ให้หายจากอ่าตัวที่ติดนั้นว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
โดย
ส่วนที่จักปีจักปีก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะต้องเบิ่งตามสภาพตัวจริงของทุกพ่อว่าเพิ่นสิยาง่ายบ่หรือว่าส่ำใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะทางบ่าวจันพวกลูกนี่ก็ได้เข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเทื่อหนึ่งพบพ่อตัวจริงเพิ่นเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ได้บอกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะว่า
โดย
โอ้ย
เออเฮ็ดจั่งใดซะ
อือฮึ
ให้ในทางตู้แม่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เรื่องจะว่าอะไรได้
โดย
อยู่ดีมีแฮงแหล้วยามปีใหม่ เฮ็ดหยัง
เนาะเจ้าถือนั่นนะเออ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะมันก็อ่าด้วยความจะว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเนาะ
ไป
ด้วยความเป็นห่วงเนาะแล้วก็
เมื่อเอาอีหรอ
วินกายสิมาดินำ
มาวัดตู้เมน
โดย
แม่น้องนิวก็ ขอโทษแน่เนาะพ่อบุญเนาะที่ว่าทาง
โดย
เอฟ ซี ป้าลุงเพิ่นก็ถามเข้ามาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องของพ่อแขก ถามเข้ามาทางช่องแม่น้องนิวพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าแม่น้องนิวก็บ่สามารถตอบป้าลุงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องมันก็ เฮาก็บ่อยากให้เกิด
มีหลายก็ให้หลายมีน้อยก็ให้น้อยคือเก่า
ไปอีกหน่อยนะ
มีหลายก็ให้หลายมีหลายก็ให้น้อย <laughs> อ่าพี่น้องเนาะเอามา สมมามาฮดพระประจำกายประจำบ้านก่อนมื้อนี้พี่น้องก่อนสิไปทางอื่นทางไกลเนาะ
โดย
ก็ตามเคยพี่น้องเคยเฮ็ดกันมาแต่ละปีแต่ละปีเนาะ
โดย
เอ่อเคยเห็นกันมาเอามื้อนี้ก็ทางลูกก็มา อ่าสมมาแม่พี่น้องเนาะอ่าเป็นของขวัญปีใหม่ลาวให้แม่เนาะ
โดย
มาขอบุญขอคุณเนาะพ่อแม่
โดย
แต่ว่ามื้อนี้ก็มื้อสันวันดีปีใหม่เด้อแม่ตุ้ยเด้
เออ นี่แล้วอ้าวลูกนี่แล้ว
อ แม่อยู่ดีมีแฮง
โดย
มาขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่ให้อยู่ดีมีแห้ง
ลงมือลูกลงมือลงมือ
นั่ง
ลงมือ
ความเจ็บให้แล่นกายความตายให้แล่นเว้นเด้อลูกเอ้ยอืมปีใหม่มาฮอดแล้วปีเก่าส่งไป <laughs> เออ
โดย
เพิ่นกันเลย
อันนี้ความ
อืม
ความสุขความเจริญ
โดย
อืมเอา
ความสุขอันดีมีแห้งความมีความสุขความตลอดไป
สาธุ
โดยสาธุ
ครับก่อนอื่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะมาทักทายสบายดีพี่น้องกันก่อนเด้อ
อืม โดย
สบาย
ทางนั้นเนาะ
สบายด
ดีเด้
สีบายดี
สบายดีปีใหม่พี่น้อง
อ
สบายดีปีใหม่เด้อเบิดสุผู้สุคน
เอ้ยเนาะ อ่าๆ ให้น้องล่ะให้น้อง
เนาะผู้ที่เข้ามาหับมาเบิ่งมาชมบ่ว่าอยู่ทาง
อันน้องจ้ะ
ขอบใจโย้ยขอบใจ
ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะฝั่งต่างประเทศที่รับ
โดย
ชมคลิปอาจารย์อยู่ในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทักทายสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน
โดยสบายดีเบิดสุผู้สุคน <laughs> อ่า
เอาพี่น้องเอ้ยพบกับครอบครัวของพวกเฮาคือเก่าเนาะมาปีนี้ต่างปีกายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามา
โดย
เห็นแต่ ตู้แม่เพิ่นปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็เป็นคำถามหลายคู่หลายคนเนาะ ถามเข้ามาหลายหลายพี่น้องเอ้ยทาง อ่าช่องของแม่น้องนิวเนาะทางทางช่องของอาอินเพิ่น
โดย
แล้วก็ทางช่องของแม่น้องเซอร์
โดย
มาเยี่ยมมายามให้หน้ากะ เสียงเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ยแต่ละคู่แต่ละคนเนาะถามหาแต่พ่อแขก พ่อแขกหายไปไสว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพ่อแขกไปไสเด้คือบ่เห็นเข้ากล้องนำจักเทื่อ เนาะก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เข้ากล้องนำ
เอ้ยเดี๋ยว
อ่าพวกเฮา <coughs> เนาะ
นั่งเลย
ทางบ่าวจันก็บ่ได้ว่าสิปิดสิบังพี่น้องเอ้ย เนาะก็ยังรอขั้นตอนทางกฎหมายเพิ่นอยู่ อ่าย่านเสียรูปคดีเพิ่น
บ่ได้ลูก
นะมาฮอดมื้อนี้เพิ่นก็ได้สรุป อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่จันก็
ลงอะไรไม่ได้
สามารถเว้าได้แล้วบัดที่นี้เนาะเพียงเนาะ อ่าก็คือปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้ฮดแต่ตู้แม่เพิ่น เพราะว่าตู้พ่อเพิ่นนั่นได้ ถูกทาง อ่าเจ้าหน้าที่เนาะทางกฎระเบียบกฎหมายเพิ่น ได้มาเอาไปอยู่นำแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เรื่องหยังว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องนี้แหละพี่น้องทางตู้พ่อเพิ่น ก็ได้ ดิ้นได้เสพของมึนเมาเนาะ
นั่งก็ได้ นั่งก็ได้มันบ่ดีเนาะ
พาหมู่พาพวกเพิ่น อ่าบ่แม่นว่าเพิ่นก็ค้าขายดอกพี่น้องพา พา อ่าเอามาเสพพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพบมาพ้อทางเจ้าตำรวจเพิ่นมาพบพ้อของกลาง
โดย
ในตนในตัวของเราเนาะเพิ่นก็ได้จำเป็นต้องได้ อ่าคุมขังแล้วก็ทำการบำบัด
แม่น
ให้หายจาก อ่าตัวที่ติดนั้นว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
โดย
ส่วนที่จักปีจักปีก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ ต้องเบิ่งตามสภาพตัวจริงของทุกพ่อ ว่าเพิ่นสิ ยาง่ายบ่หรือว่าส่ำใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ทางบ่จันพวกลูกนี่ก็ได้เข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่น
โดย
เทื่อนึง พบพ่อตัวจริงเพิ่นเทื่อนึงเพิ่นก็ได้บอกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะว่า อ่าให้มันหายมันเซาก่อนว่าซั่นทางตู้พ่อก็เราก็อยากหาย พี่น้องเอ้ย จำเป็นต้องได้ ฝากไว้เนาะว่าแล้วก็ได้บ่
เอ้ย
โดย
แม่นว่าจังใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็
เอาเชื่อไป
อ่า บอกความจริงแหละพี่น้องเอ้ยความจริงคือสิ่งบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะจักมื้อจักวันพี่น้องเพิ่นก็ต้องถามหาคือเก่าหั้นนะ
โดยแม่นละ โดย
อ่ามื้อนี้ก็ตั้งมกตั้งใจมาบอกเนาะแม่เนาะ
โดย
เออเฮ็ดจังได๋ซะ <laughs> ให้ในทางตู้แม่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
อือฮึ
<laughs>
บ่ได้จะเว้าหลายได้
โดย
อยู่ดีมีแฮงแล้วอย่างปีใหม่ เฮ็ดหยัง
เนาะ เจ้าเจ้าถือนั่นนะ เจ้า ถือถือ นะค่ะให้เพิ่นฮู้ซำนี้ก็พอแล้ว อืม ไอ้ล่ะนั่งลงนะ เป็นยังบ่เป็นยังบอกไม่ตุ้ยดูบอกไม่ตุ้ยบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
ชู้ๆเลย
เดี๋ยวเราก็มาเนาะ
ชู้ๆเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเอาเนาะ
เดี๋ยวเราก็ไปรับปอกเค้กมา
อยู่น้ำดินเลยนะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะมันก็ อ่าด้วยความ จะว่าจังไดล่ะพี่น้องเนาะ ด้วยความเป็นห่วงเนาะแล้วก็
เมื่อเอาอีหอ
มาวัดตู้เมน
อืม
เอาเอาให้นั่น เอามันตายหน่อย
มานั่งโดมาดงโดตู้นั่งน้ำกันนี่แล้ว นี่พ่อเฮากันนั่นนี่จ้ะ นั่งน้ำกัน
เออ
เอามือนะ
เดี๋ยวเราเลยที่จะ
ป้าก่อนป้าก่อน
ไปเที่ยว
ปีใหม่เนาะ ลูกเอาน้ำ มาสะสางร่างกาย อยู่ดีมีแห้ง เออเนาะ ลูกลูกเต่าแหละ อ่ะลูกละเอา
เอามาตุ้ยไหมลูกตุ้ยไม่ได้เหรอ ไปหาอินพูดเอาอ่ะ เอาฮดมือมือมือตุ้ย
เพิ่นมือ
อ่ะอยู่ดีมีแห้งปีใหม่แล้วตุ้ยเด้ออย่าต้องคิดมากเด้อเดี๋ยวเราก็มา อ่ะฮดฮด
เฮดเฮดมือเฮดเฮด เออเอออย่าให้ตู้ใหญ่เด้อเด้อเด้อมาหดตู้ใหญ่เอาเด้อเด้อ
อยู่ดีแห้ง
นั่งนะ
เด้อเด้อเนี่ย มื้อปีใหม่มื้อนี้ก็ลูกมาขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่เนาะ จะว่าลูกเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ลูกขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อเนาะจะไปไปบนทางงามบ่งาม ก็ลูกขอโทษเด้อมื้อนี้ก็ขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่ อยู่ดีมีแห้งปีใหม่เด้อ เจ็บบ่ได้ผมไข้บ่มีเด้อแม่เด้อ
อ่ะเป็นนะ ขอบตัวว่ะ เรื่องตัวเด้อเนาะมื้อนี้มื้อปีใหม่มื้อสันวันดีมื้อดีมื้องาม ขอบุญขอบคุณในแม่ตุ้ยแล้วเนาะอันใดที่สิ่งบ่ดีที่ลูกได้กระทำไปพลาดประการใดก็ให้คอย ขอขมานำแม่ตุ้ยแหละเนาะ
โดย
สิเบิ่งแยงแม่ตุ้ยอย่างนี้ตลอดไปเนาะจนแก่จนเฒ่าพุ่นละเนาะ เอาบินครับเอาบิน
ตุ้ยเด้อเด้อ ตุ้ยเอาไป
มาอยู่นะ
มาลงเลย
มานั่งพี่ลูกให้แม่ตุ้ยสิดน้ำให้ไหม
เออมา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 
ให้คนให้ตุ้ยก่อนคนให้ตุ้ยก่อน
คนตุ้ยก่อนนะคนตุ้ยคนตุ้ย
มา
ปีแรกปีแรกแข่งมานั่นนี่เป็นไงปีแรกเด้อนี่
คนให้ตุ้ยไหมลูก
ไปหด
คนให้ตุ้ย
หดได้
ยัง
แหละ
ไป
คนให้ตุ้ยลูก
มา
มาให้
มามา
คนให้ให้นี่คน
มาให้
คนลังลง
อ่ะทูทูทูตุ้ยกัน
ทูตุ้ยหรอทูทู
ตุ้ยไป
ทู
ฟังความพ่อแม่เด้อ
อ่ะทูทูไหมทูไหมทูก้มลงก้มลงก้มลงเอ้ย
ตุ้ยเพิ่นหดให้
แล้วอ่าขอบุญขอบคุณพ่อน้ำแม่ให้อยู่ดีมีแห้งให้กันร่วมตลอดปลอดภัยเด้อลูกเอ้ยปีใหม่
ไปทางไหนตลอดปลอดภัย
มา แล้วปีเก้าช่วงไปแล้วตลอดปลอดภัยเด้อลูกเอ้ย
ปีใหม่
อืม
ปีเก่า
อ่าอ่าอ่าแล้วอ่าปีใหม่มาฮอดแล้วกับปีเก้าช่วงไปมีอันความชุกความเจริญความเจ็บให้แรงกายความตายให้แรงเล่นเด้อนางเอ้ยเจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ป้าป้าทูเอาเว้นป้าก่อนลูกทูทูเออป้าก่อนลูก
ความเจ็บให้แรงกายความตายในเวทเอาให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นี่แล้วให้อ่าปีใหม่มาฮอดแล้วกับปีใหม่เก้าก็ต้องตายบัดนี้แหละให้อยู่ดีมีแห้งแหละมันนี่ความเจ็บความตายความหวายเด่นเด่นอันนี้นั่นแม่กูเอ้ยวันนี้ก็ปวดอีกนี่นั่นเอาเมื่อยแล้วแม่นิ้วเฮาได้
คือเห็นน้ำคลิปตัวไปกวดยังอีกนี่ว่ะ
เด้อเด้อเด้อนี่เด้อนิ้วมามานิ้ว
รถนิ้วนี่
อ้าวอ้าวนี่เอ้ยเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ให้ตามหลังพังควมแน่เว้าเว้าที่ใดเฮ้อเฮ้อได้
ควมแน่ดู
เอออ้าวให้มันให้ยืนเด้อใหญ่เป็นชาวเด้ออ้าวมันยืนมันยืนมันยืน
ทูแล้วทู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 
ตู้เพิ่นได้สนองตู้เข้ามานั่งที่เอา
ให้ตู้มาตู้ตำแย่มาย่ามา
นิ้วลูกให้ตู้รันยอนแข่งลง
เอออ้าว
มาเข้ามาเข้ามา
ตู้ก็นั่งตู้ก็นั่งนี่แล้ว
นั่งกันสามคนเลย
เออก็มานั่งนั่งเรียงกัน
ใบน้อยสองใบ
จักจะไปทางใด
เป็นเป็นเส้น มาถึงมาฮดทาง
เขาบ่นั่นมา
ตู้เพิ่นก่อนก็แบบนี้เนาะ
ตู้ใหญ่ก็มี
เด้ออันของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่เนาะ
โอ้
เออ
ย้อนลงเพิ่นสิ
โดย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 ลูกเบาเดี๋ยวตัวนี้ลูก
เด้ออยู่ดีมีแฮง มันให้แฮง
ตัวนี้
กันนี่แล้วไอ้น้องเฮานี่
อ่ะนี่นี่
เป็นโคมใส่ให้ลูกเต้า ตลอดไปเนาะ ทางในตู้กัน อยู่ดีมีแฮงได้อแม่เด้อ ขอบใจหลายๆที่เบิ่งที่แยงลูกเต้า มาตลอดเนาะให้มันให้ยืนเด้อ
เนาะทางลูกกับปีใหม่เด้อแม่ตู้เด้อสองผ่านสองคนเนาะ ก็มืองานยามดีมาขอบุญขอคุณเนาะ แม่ตู้อยู่ดีไม่แห้งเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะมีแล้วบัดนี้เนาะ
เด้อ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานแล้วบัดนี้เนาะ
จับจับเออเออฉันแหละดูฉันแหละ
อ่าแม่ตู้จอยเด้อแม่ตู้จอยเด้อเนาะ
ไม่น้อย
ขอคุณน้ำอยู่ดีไม่แห้งเนาะ อยู่ดีไม่แห้ง สาธุเนาะ
ปีใหม่อยู่ดีมีแห้งบ่สุขทุกคนเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเด้อตู้เด้อเนาะปีใหม่ ตู้จอยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ได้กูได้กิน
เลยได้กูได้กิน เอาว่า
อ่าวินวินมาหัวตู้มาลูกตู้มา
พอแล้วเนาะ
ตู้มา
เข้าแล้ว
ไปก่อนลูก
น้ำแต่ที่เคยบอกเนี่ย
อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่นะลูกหลานนั่นแหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
วินเนอร์ฮดแน่
เออเออวินเนอร์อย่าโคตรนะอ่า
วินเนอร์อย่า
นี่แหละ
จะเบิ่งแยงลูก
ตู้ตำแย่แล้วเนาะ
อยู่ดีมีแห้ง
เป็นวินเนอร์เสมอนี่กับพี่น้องเลย
ปีใหม่แล้วจ้ะสาธุสาธุเอ้าแม่จอยไป
ไปไปจ้อย
พี่พี่แม่จ้อยพี่
เบิดพอดีเนาะ คนรถคนล่างนี่เด้อบัดนี้
ใช้รถกับชิใช้อยู่บ่ปีใหม่
เด้อปีใหม่
เอาแม่ไปเป็นอันนั้น
เด้อเป็นโบมใจ
ทูทูทู
พากันกินข้าวบ่
ไปสะดุละ
แขนก่อน
ผูกแขนถูหญ้าถูหญ้าไปไปไปถูหญ้าถูหญ้าผูกแขนผูกแขนนะไอ้นิ้วมาน่ะนะไอ้นิ้วมาเลย
เจ้าอันบาวินพุ่นเนาะ
บดหลังก็อย่าได้มันสิถึกไหมเด้อ หด
หัวมือหัวกัน
มาจกมาชูมา
เลย
คนมือบ่
หดหัวหดมือ
ยังถือไหม
ให้ดูดีมีแห้งเลยลูกเด้อ รับต้นปีใหม่แล้วมาฮอดแล้วนี่ส่งท้ายปีเก่านี่ ให้เจ้ากว้างเจ้าขวางไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเล่นหาเงินหาคำให้พ่อเงินล้านเงินแสนเด้อลูกเด้อให้แม่ได้เพิ่งตาใจต่อไปเมื่อน่ะ อ้าวมันยืนมันยืน มานี่เว้ย อ้าว รับต้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเด้อลูกเอ้ยเจ้าไปทางใดก็ให้ไปลงไปเรียนแล้วไม่นี่ที่อบน้ำหอมปีใหม่นะให้มันให้ยืนนะ
สาธุสาธุสาธุ
มามา
ไปปีใหม่ผ่านมาแล้ว
ล้างขี้หมิ่นขี้มันล้างตีนล้างมือให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บให้เล่นกายความตายให้เล่นเว้นพวกเจ้าเด้อมันยืนมันยืนในเท้าเด้อ
ทุกกันทุกกันทุกกัน
ทุลูกหลานทุ
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ อืม
เงินได้เงินทองได้
เปียก
<laughs> เปียกบ่
ทองแหละบัดนี้
เบะ
มาเลยพูดพร้อมกัน
โอ้ย
นั่น
ตู้เอาว่าพร้อมกัน
อืม
เจ้ามาโฮมมาเด้อจันได้แม่นี่แหละผูกแขนหนักตักแขนเอาแล้วมันนี่
เออ มาให้คนออนนอนย่อเลยพ่อไป
ปีใหม่เลยหอยควันอ่อนย่อนย่อแล
เพิ่นไป้ห้ามไปเฮียนเรื่องเพิ่นอืม
วไปก็ย่าเรื่องของเพิ่นน่ะจิต
อืม
เออ
ใจใจมันน่ะนะ
เออ
เขาสลับมาขังคนอยู่แล้วนั่นน่ะ
มันยืนอยู่ดี
เนาะเฮ้ย เฮาผู้อยู่นอกนี่ก็เบิ่งกันอยู่ดีมีแฮง
ยับ
เอาอยู่หักกระเบิ่งกัน
เออให้มันให้ยืนลูก
โชคให้มาน
ใช่
เอ้ยเอา บ่ให้
อืม
บะไหลมาหนล่า
ลาบ่ให้ลงบ่ให้เฒ่าบ่ให้
มาแม่
ไหลเข่าแล้วบัดนี้
มองเอาให้มันให้ยืนเออ
มาแม่ปลาเลยมาที่ลูกเอ้ย ผูกแขนทางนี้ก่อน
อืม อืม
อืม
อะไร
อืม
ชูงกัน
ปานแม่พญาหลาย
ใช่
เอ้าเนาะแม่พญาแล้วนะ
ดีเข้าดีเข้าเข้ามาโฮมเด้อพ่ออีนิวเอ้ย
เอ้ยนิว
ตกขอเจ็บขอ
แม่นี่แหละผูกแขนหนักซักแขนเอาแล้วบัดนี้
ขอไอนี่แล้วอ่ะอันนี้อันนี้
ขวัญอ่อนย่อนย่อบัดนี้ไปทางใดก็ขวัญ
ดีกว่าเข่าเก้ากว่าควันมาเด้อลูกเอ้ย
จับลูกหล่ะจับมาลูก
นอนนอนไปไปน้ำ
ปีใหม่มาฮอดได้ส่ง
จับมา
ขามาน้ำแข็ง
ท้ายปีเก่านี่
เออ
ได้เอา
เด้อยา
จับมาลูก
อืมต้อนรับปีใหม่
สมองเอา
ต้อน
ให้
ต้อนรับ
ปีใหม่
โชคให้มาน
ปีใหม่ให้โชคให้มานให้เจ้า
ต้อนปีใหม่
เจ้า
ร่ำเจ้า
ส่งท้าย
ร่ำแต่
รวย
ปีเก่าให้เจ้า
รวย
ให้อยู่ดีมีแฮง
หมั่นเจ้ายืนให้เจ้า
อืม
แล้วก็ปีใหม่มาแล้วก็ไปกินเหล้ากินเบียร์เต้นเลาะเต้นล่องเพิ่นก็ม่วนคืน
อยู่ดีมีแฮงเดินหาเงินหาคำก็ให้ลงให้เดียนให้โชคให้มาน หมั่น
อ้าว
นี่อ่
ยืนเอ้ย
คักแล้ว
าอึกกระ
นะ
สาธุสาธุ
ทึกเพิ่นว่า อ้าวเจ้ามั่นเจ้ายืนเด้อลูกเอ้ยเลี้ยงยิงให้เป็นพระไงเลี้ยงลูกชายให้เป็นพระเฒ่าเลี้ยงให้ได้ให้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อลูกเด้อ
ให้ก็ดีกวดเข่าก็เจ้ากดพัน อ้าวปีใหม่เด้อส่งท้าย
ฮะ
สี่ห้าหกตุกหกจิต
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นางเอ้ย
ขอให้ขอให้ภาษามานี่มานี่เด้
ให้โชคให้มานให้จะร่ำแต่รวยแต่
ออีเลย
อืม
ดีมาใส่ไฟไหม้ผูกแขน
โทษดูด้วย
ร่ำรวยเงินคำให้ได้เงินไหลนองทองไหลมาคือ้เพิ่นเว้าหั่นแหละอ้าวมันยืนมันยืน
ผู้บงชายขวัญมาผู้บงขวาขวัญอยู่แล วมานี่ อ้าว พญาโลคาไข่ห่วงไห่เฮยมานี่
พี่ก่อน
ขวัญดวงให้ค่อยขวัญน้อยให้อ่อน
แม่ มาแม่มาแม่ผู้มาพี่มาผู้แขนมาพี่
ให้มันให้ยืนเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งกันไปนี่แหละเฮาผู้อยู่นี่ก็ดี
น้อย
บ่ให้มันน้อยค่อยใจเอามันยืนยืนเอา
มา
สาธุ
มามามา
เออ
ทางนี้เออ
เนอะมาพี่เนอะอีกนิ้วมานิ้วมา
ไม่เหนื่อย ผูกแขนผูกแขนผูกแขน ผูกแขนลูกล่ะนี่นี่ให้ได้เพื่อน
ผูกแขนนี่ นี่ผูกแขนมันยืนนี่มาปีใหม่นี่มา
เออผูกแขนเออวันเดย์ให้ได้พี่ไว้
เออ
เออวินเลย
เออหูก็อย่างนี้
เออ
แล้วผูก
หูแล้วเป็นไง
อืม
ดีกว่าเขา
เอาดู
ประตูผูกแขนให้ลูกเด้อ
เออแม่ตู้จ้อยเนี่ย
เออ
แม่จ้อยผูกแขนเอาให้
ผูกแขนลักชักแขนเอา
มาใส่ไฟใหม่
มัน
ได้บาดนี้
เขียนให้เนอะเอ้ยผูกบังใช้ขวัญมาผูกบังขวาขวัญอยู่เอา
เลยขึ้นเอาอันรูปไม่ตู้มาล้างเด้อนิวเด้อ
ให้ยืน
แขนให้เฮียนให้ว่าแม่
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ใหญ่เป็นผู้บ่าวเด้อลูกเด้อ
ใหม่บัดนี้เนาะ
ให้บวชเทียนเขียนอ่านให้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อลูกเด้อ
ไว้
<coughs> เรื่องจำเนาะอีเนอะเอ้ยเบิ่ง
อืม
แกใหม่ก่อนลูก
เจ้าได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นแพทย์เป็นหมอเด้อ
อืม สาธุลูกเนาะ สาธุ
เด้อมัน
อืม ตู่ก็เป็นไข้เป็นไออยู่เนาะ
<coughs> โอ้ย
อืม
อื่นโดได้
อืม
มาหมอนี่มานี่
อื
ฮะ
หมอนิ่ง
ม
เนอหมอนิ้วบ่
ยืนยืนน่ะ
อืม อืมสาธุลูกสาธุสาธุเออ
เด้อโชคดีปีใหม่เด้อนางเด้อ อ้าวเด้อพอ
เด้อเด้อเด้อ
อ้าวบ่ให้พบปัญหาบ่ให้พานนั่นให้
สา
ไปลงไปเรียนหาเงินหาคำมาสะดวกสบายเด้อ
ธุ สาธุ
อ้าวนางเอ้ยผู้อยู่เรือนอยู่ซ่านก็ปีใหม่มาฮอดเด้อให้อยู่ดีมีแฮงได้บาดนี้เข้มแข็งเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ได้ลูกเอ้ยเด้อ
โอ้ยไว้เป็นผู้สาวอ่ะ
อืม
อ่อนยอมยอมให้น้อยเข้าใจพอเค้กไปได้ก็ดี เรายังสิมาอยู่แม่นว่าเราจะไปเลย
อืม
หายไปแน่พญาโรคาไม่จะนอนแต่ไข่แต่เจ็บแต่เป็นโอ้ย
โอ้ยเอาลูกละนี่ให้ตู้ตู้ผูกแค่ไหน
พ่อมันนะก่อน อ้ายก็ดีกว่า
จะพอเนี่ย
เก้าวันเด้ออ้าวให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ชุกที่มันเสมอมันเครือใหม่เด้อพ่อนี่เว้ย
โอ้ย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีได้บัดนี้ให้อยู่ดีมีแฮง
นะจับมือคอจับ
บัดนี้
อันใดให้ได้สิ่งนั้นสมรังมโนนึกเด้อบ่ให้อึดเงินทองไก่กองเงินใช้เด้อ
โอ้ยสาธุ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 
เนี่ยไปนั่งรถเด้อบัดนี้เด้อ
เขาแล้วยังสนยังขางนี่ได้บ่ได้อัด
บ่เราเขาแน่
นาง
คุณกันน่ะนั่งตาย้อนใช้ดูน่ะ
เก้าก่อนฟังมาเด้อ
เอามือขนาดเด้อนี่น่ะว่า
จ้อยเนี่ยผูกแขนรักสักแขนเอาแล้วบัดนี้
ต้องจ่อมากิน
มาอยู่เฮือนอยู่ชานน้ำแม่ล่ะบัดนี้ให้โตนะเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ล่ะบัดนี้ให้อยู่ดีมีแฮงให้ดีให้เช่าได้ไข่ก็ดีวัดไอไข่หยังก็ลงน้ำปีเก่าหุ่นเบิดเด้อให้มาอยู่ปีใหม่ให้ชุกสบายกายสบายใจได้บัดนี้อยู่ดีมีแฮงมันยืนมันยืน
สาธุสาธุสาธุ
เอาเลยขึ้นบ่หนู
แล้ว
อืมขึ้นมาดูบ่
เบิ่งเด้อแม่เฒ่าเอ้ยนี่ไข่เฮ็ดของมันหมดเราช่วยเขาแน่ละเมื่อ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ขออ่าทางแม่ตุ้ยเนาะขอขมาหรือว่าขอบุญขอคุณพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเชื่อว่าหลายผู้หลายคนหลายครอบครัวเนาะก็เฮ็ดคือกันประเพณีลาวพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าอยู่ไทยก็คือกันพี่น้องกลับบ้านหาแม่หาพ่อหาครอบหาครัวหาลูกหาเต้าหาป้าหาลุงพี่น้องเอ้ยเนาะขอบุญขอคุณให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะสาธุเด้อเนาะทางว่าบุญก็ขออวยพรอวยไส้เนาะอ่าบ่มีหยังตอบแทนหรือว่าทาง เอฟ ซี ที่คอยติดตามป้าลุงให้กำลังใจทางด้านครอบครัวบ่าวบุญสารวันแล้วก็แม่น้องนิวโดยมาตลอดเนาะทางบุญเองนี่ก็มีแต่คำบอกคำจาคำอวยพรเนาะขออวยพรอวยไส้ให้ทั้งป้าทั้งลุงอยู่ดีมีแห้งทั้งพ่อทั้งแม่ใจดีเนาะพ่อหักแม่หักอ้ายหักเอื้อยหักเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญให้สุขกายสบายใจเนาะปีใหม่มาฮอดแล้วขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาบ่มีโรคบ่มีภัยเนาะอ่าโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มาเบียดมาเบียนเนาะโรคร้ายโรคอ่าที่บ่ดีเนาะก็ขอให้ ไปไกลๆจากโตของทานหรือว่าครอบครัวของทานเด้อเนาะเดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยเนาะสิ่งสำคัญอ่าให้มีสติในการเล่นการหัวเด้อเนาะหมู่เพื่อนเนาะอ่าปาลุงประสุขทุกคนเดินทางไปไสตลอดปลอดภัยเด้อเนาะสาธุเนาะ
สาธุ
เนาะทางแม่น้องนิวอยากขอนำนำปาลุงบ่เนาะ
โดยกะทางแมงนิ้วกะก่อนอื่นกะทางแมงนิ้วกะขอโทษแน่เนาะพ่อบุญเนาะ
โดย
ที่ว่าทาง เอฟ ซี ป้าลุงเพิ่นก็ถามเขามาหลายพี่น้องไอ้เนาะเรื่องของพ่อแขกถามเขามาทางช่องแม่น้องนิวพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าแม่น้องนิวก็บ่สามารถตอบป้าลุงได้พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องมันก็เขาก็บ่อยากให้เกิดหรอกป้าลุงเอ้ยเนาะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยแม่น้องนิวก็ขอโทษป้าลุงหลายๆเด้อที่เนาะที่ผ่านมาบ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าทางเฮาก็ยังทำใจบ่ได้นะพี่น้องเนาะอ่าบ่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ดตามระเบียบกฎหมายเนาะที่ถูกต้องก็แม่นของเพิ่นทางเฮาก็อ่าอยากให้ทางพ่อแขกเพิ่นก็เบิดในความมึนเมาในในตนโตเนาะอยากให้เพิ่นก็ได้ไปปรับอ่าโตอ่าให้เพิ่นทางเจ้าหน้าที่
โดย ลูกเต้ก็บอกอยู่พี่น้องไอ้เนาะแต่ว่าก็ย้อนจิตใจเพิ่นเองจิตใจของพ่อแขกเองป้าลุงไอ้เนาะทั้งแม่น้องนิวครอบครัวลูกทุกคนก็บอกทุกคนพี่น้องไอ้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็แอบเฮ็ดลูกแอบแอบลูกเมียเฮ็ดอะไรเนาะพ่อเนาะบางทีก็เฮาก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นตลอดพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ค่อยได้เว้าหลายก็เพิ่นก็เป็นพ่อเนาะเฮาก็เว้าหลายบ่ได้ป้าลุงเอ้ยเนาะแล้วก็แม่น้องนิวก็ขอโทษขออภัยป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่ผ่านมาบ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
มีแต่มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาบอกป้าลุงเนาะป้าฝากบอกป้าลุงและ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่คอยฮักแพงเนาะอ่า เอฟ ซี เนาะอาจจะเสียใจเนาะ
โดย
กับการกระทำหรือว่าในครอบครัวของเฮากับการกระทำของพ่อแขกอาจจะเสียใจอ่าบุญเข้าใจดีเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะบุญก็ขอโทษขออภัย
ยอมรับดอกเนาะเรื่องนั้นนี่เนาะเฮาก็บ่อยากให้เกิดดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าว่าทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เสียใจในการกระทำของพ่อแขกเฮ็ดนั่นก็ทางเฮาก็กราบขอโทษขออภัยนำเนาะ
โดยขอโทษเด้
อ่า
อเนาะ
ขอโทษนำแม่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะที่จังได้ใช้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เอาเพิ่นไปบำบัดเนาะหรือว่าทางเจ้าหน้าที่มันก็ดูแลไปเนาะบ่ฮู้ว่าสิอ่าจักเดือนจักปีอันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
ก็อิงตามทางอ่าทางสุขภาพพ่อแขกเพิ่นหรือว่าทางด่านเพิ่นสิเซาสิหายบ่เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็ขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่า ไปซะเนาะทางเฮาก็สิได้ขออนุญาตขอลาพี่และน้องจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ จังไดก็ พบพ้อกันในคลิปหน้าก็อย่าฟ้าว อ่าเลิกติดตามอย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อปาลุงเด้อเนาะ
โดยฝากเป็นกำลังใจครอบครัวเราแหน่เด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจของพวกเราตลอดเนาะทางเราก็ ทางบุญเองก็คือนี่แหละพี่น้อง อ่าตะกี้ยังว่าอาศัยบ่แขกเนาะเพิ่นก็ เป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะอยู่ในเรือนในซานอยู่ไร่อยู่นาแหละพี่น้องบัดนี้ก็ทางบ่แขกเพิ่นก็ อ่าไปอยู่ที่บ่อน เจ้าหน้าที่เพิ่นควบคุมเนาะเราก็ทางบุญเองนี่แหละอยู่ไร่อยู่นา ก็สิอยากลำบากกว่าเก่าหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหนึ่งมาก็ บ่บุญก็เดินทางไปทางอื่นทางไกลไปเวียกเฮ็ดงานคือพี่พี่น้องพี่น้องเห็นแนวแหละไปถ่ายคลิปอยู่ สองสามมื้อแล้วแบบสี่ห้ามื้อจังมาก็ ทางนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่สบายใจเลยเป็นห่วงทางด้านครอบครัว หนึ่งมาแม่น้องนิวเพิ่นก็เจ็บออดๆแอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ เมื่อวานก็พาไปคลินิกสองมาก็เป็นห่วงนำแม่ตุ้ยสามมาก็โอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยในไร่ในนาอีกเนาะจะได้ก็ฮอดยามไร่ยามนาอีกก็ยากๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบุญนี่ก็คิดหนักอยู่เนาะก็ ขอโทษขออภัยนำลาที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็อย่าพาเบื่ออย่าพาเลิกติดตามจังไดก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อฝากเป็นกำลังใจนำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนเนาะ
โดย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายดีเด้
อสบายดีปีใหม่เนาะ
อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮง โดย